สนับสนุนโดยโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นโทร 0817027667
ดีกันแบบสด
อ้าวแล้วจะ อะไรคึกเนาะวันนี้
ๆคึกมากเลยช่วงนี้งานเข้างานเข้า
คึกมาก ไปทำอะไรมาถึงช่วงที่3ของรายการแล้วนะจ๊ะช่วงนี้เนี่ยเรามีโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์น10 วัน 5 กิโลนะจ๊ะโดยสาวเมพิชนาเขา confirm ว่าเห็นผลนะจ๊ะช่วงนี้เนี่ยเราพิเศษสุดมีโปรโมชั่นนะจ๊ะลด
จ้า
50% แถมฟรีโปรแกรมซีเคทเสริมระเบิดไขมันว้าวสามารถสั่งซื้อได้ที่ 0817027667 จ้า
ใช่พี่จ้านะครับมีกิจกรรมดีๆให้น้องๆมาดูหนังฟรีกันอีกแล้วนี่นะครับกิจกรรมนี้ครับทางดาราเดลี่จัดขึ้นนะครับชวนพวกเรามาร่วมกิจกรรมแล้วไปดูภาพยนตร์เรื่องศักดิ์สิทธิ์ห่วยขั้นเทพครับ
ค่ะ พี่หวยขนาดนั้น
นะครับ เราจะไปดูกับพระเอกสุดหล่ออย่างน้องบอสแล้วก็น้องต้น
ค่ะ
AF นะครับใครอยากจะไปชมก็มีกติกาง่ายๆ
ง่ายมากเลยค่ะเพียงคุณนะคะซื้อผลิตภัณฑ์ Olemen Solution นะคะมูลค่า219 บาทขึ้นไป1ใบเสร็จของคุณเนี่ยสามารถรับชมภาพยนตร์ได้2ใบนะคะสามารถได้ตั๋ว2ใบโดยลงทะเบียนเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์และเลขที่สลิปใบเสร็จนะคะส่งมาที่ ekeysnews@daradaily.com จ้า
อย่าลืมนะศักดิ์สิทธิ์ห่วยนะครับห่วยอะไร
นี่เล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ห่วยขั้นเทพ
นี่เล่นด้วยหรือเปล่าดูใส่อารมณ์มากเลยอะ
ไม่ได้เล่นนะ มันจะสนุกมากเลยมีพวกพี่วง
เอาเหรอ
Big Ass เนี่ยมาทำเพลงให้เยอะแยะ
โอ้ โหท่าทางจะดังนะอะประกาศผู้โชคดี
เราจะประกาศนะครับผู้โชคดีนะครับเพียงแค่75 คน 75 ชีวิตเท่านั้นนะครับทาง www.daradaily.com ของเรา
ค่ะ จ้ะ
นะในวันที่ 18 มีนาคมนี้สำหรับคนที่โชคดีก็จะไปดูหนังกันนะในวันอังคารที่ 22 มีนานะจ๊ะ
ค่ะ
ก็ตอน 1 ทุ่มตรงนะก็ไป standby กันได้ที่เอสพนาดรัชดาอย่าลืมนะครับเอาสลิปเนี่ยนะที่ซื้อสินค้าของ Olay Men Solution เนี่ยไปด้วยนะเพื่อไปแลกเป็นบัตรชมภาพยนตร์นะที่บูธดาราเดลี่ของเรามีจำนวนจำกัดนะครับ
จ้ะ จ้ะ ใช่แล้วมาต่อที่ข่าวอินสนิวกันเลยดีกว่านะคะเมื่อวานเนี่ยนะคุยกับซีแนวไว้ว่าตอนนี้คนในวงการบันเทิงไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศนะก็ช่วยกันนะจ๊ะระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิแล้วก็แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นล่าสุดจ้าดาราเกาหลีเนี่ยเขาก็ร่วมบริจาคให้ผู้ประสบภัยกันด้วย
แง่ ครับ ครับผมแน่นอนหนึ่งในนั้นนะครับคือแบยองจุงนะครับนักแสดงทางเกาหลีเนี่ยนะครับที่โด่งดังมากเขาไปดังที่ประเทศญี่ปุ่นในซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
Winter Love Song นะครับนักแสดงคนแรกนะที่ออกมาบริจาคเงินช่วยเหลือนะบริจาคเงินไปเป็นจำนวนถึงประมาณ
ค่ะ
1,000 ล้านวอน
โอ
โอ้โหหรือว่า
้
27นะครับ27,580,000 กว่าบาทนะครับเพื่อช่วยเหลือคนญี่ปุ่นโอ้
ว้าว ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีแบยองจุนนะคะก็ไม่ใช่นักแสดงคนเดียวนะที่ร่วมบริจาคให้คนญี่ปุ่นนะจ๊ะแต่ก็มีซองซึงฮอนะจ๊ะที่ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือด้วยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น
หล่อและยังรวยอีก ครับ โอ้ WS501 เนี่ย
200 ล้านวอนก็ประมาณเงินไทยประมาณ5 ล้านกว่าบาทอะพี่
ใช่ยังมีอีกนะครับคนนี้เพิ่งจะกลับไปจางกึนซอกนะครับแล้วก็มีคิมยอนจุงด้วยบริจาคให้กันคนละ3
ค่ะ
ล้านกว่าบาท
คนนี้น่ารักอะ
นะครับ ก็หวังว่าพวกเราคนไทยก็ช่วยกันหน่อยเพราะตอนที่เรามีเหตุการณ์สึนามิญี่ปุ่นก็ช่วยเราเป็นประเทศแรกๆเหมือนกันขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับวิทยาศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเลเมนโซลูชั่น
โปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นะคะ 10 วัน 5 กิโล ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยจากเจสซี่บูเบอรี่แพทินัมชั้น 4 ซอย 12 นะคะ และเลกาโตฟอร์เต้นะคะแพทินัมชั้น 1 ซอย 7 จ้า
วันนี้เวลาของพี่นุ่งและพี่จ้าหมดลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันเลยนะครับกับรายการ
ค่ะ
E-news by daradaily วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณดีวาซูเปอร์เบิร์น